ความฝันที่ซูบารุเฝ้าทนุถนอมมายาวนานกับ Full Hybrid ของแท้ ได้กลายเป็นความจริงในที่สุดและเมื่อผสานเข้ากับเทคโนโลยีระดับสุดยอดจากโตโยต้าก็เตรียมสร้างแรงสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ให้กับตลาด SUV ขนาดเล็กในญี่ปุ่นนี่ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนโฉมธรรมดา แต่มีความเป็นไปได้สูงมากว่านี่จะกลายเป็นซูบารุรุ่นทอพิเศษที่สุดเท่าที่ตลาดเคยเห็นมาสวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่คาดีไซน์ต้องบอกตามตรงว่าแม้ผมจะเป็นแฟนซูบารุเองพอเห็นข้อมูลนี้ครั้งแรกก็ถึงกับอุทานออกมา ใครจะไปคิดว่าซูบารุจะนำระบบไฮบริด ที เอช เอส ของโตโยต้ามาจับคู่กับเครื่องยนต์บ็อกเซอร์แนวนอนของตัวเองได้ โดยมีกำหนดเปิดตัวในประเทศไทยราวปี สองพันยี่สิบหก Subaru Compact SUV รุ่นใหม่นี้ถูกวางตัวให้เป็นรถที่พร้อมล้มกรอบความคิดเดิมๆของอุตสาหกรรมและกลายเป็น game changer ตัวจริงทำไมถึงพูดได้เต็มปากขนาดนี้เดี๋ยวเรามาไล่ดูเหตุผลกันทีละข้อถ้ามองไปที่ตลาด Compact SUV ในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็น Honda Wave Toyota Yaris Cross Mazda ซี เอ็กซ์ สาม หรือ Nissan Kicks ล้วนเป็นรถที่ดีแต่เอาเข้าจริงสมรรถนะและ feeling เริ่มคล้ายกันไปหมด ประหยัดน้ำมันแต่ไม่เร้าใจดีไซน์ดูดีแต่คุณภาพสัมผัสยังไม่สุด เสียงบ่นแบบนี้ได้ยินอยู่บ่อยครั้งซูบารุไม่ได้นั่งดูเฉยๆด้วยการนำเทคโนโลยีที่สั่งสมมานาน บวกกับความร่วมมือใหม่พวกเขาเตรียมคำตอบที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิง และจุดที่น่าตกใจที่สุดก็คือ ระบบขับเคลื่อนที่ผ่านมาไฮบริดของ Subaru คือ e-BOXER แบบ Mild Hybrid ที่มอเตอร์ช่วยเพียงเล็กน้อยและประหยัดขึ้นไม่มากแต่ครั้งนี้ไม่เหมือนเดิมนี่คือคนละระดับโดยสิ้นเชิงกับ Strong Hybrid ที่ Subaru ใฝ่ฝันมานานเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร e-BOXER Generation ใหม่หัวใจสำคัญคือการหลอมรวม ดี เอ็น เอ ที่แข็งแกร่งที่สุดของ Subaru และ Toyota เครื่องยนต์ Boxer สี่สูบ หนึ่งจุดห้า ลิตรให้กำลัง เก้าสิบแปด แรงม้าแรงบิด สิบสี่จุดห้า กิโลกรัมมขณะที่มอเตอร์ไฟฟ้าด้านหน้าให้กำลังถึง เก้าสิบห้า แรงม้าและแรงบิดสูงถึง สิบห้าจุดห้า กิโลกรัมม เพียงมอเตอร์อย่างเดียวก็แรงพอๆกับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรทั่วไปแล้วออกตัวปุ๊บแรงบิดไฟฟ้าพุ่งทันทีดันหลังอย่างชัดเจนพอความเร็วเพิ่มเครื่องยนต์บ็อกเซอร์จะเข้ามาทำงานอย่างนุ่มนวลใช้เกียร์ อี ซี วี ที และแน่นอนระบบขับเคลื่อน เอ ดับเบิลยู ดี คือมาตรฐาน ระบบนี้ใช้ ที เอช เอส Hybrid ของ Toyota ที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนและประสิทธิภาพสูง แต่ Subaru ไม่ได้แค่ยกมาใช้ตรงๆวิศวกรปรับจูนใหม่ทั้งหมดให้เหมาะกับจุดศูนย์ถ่วงต่ำและ balance ของเครื่องบ็อกเซอร์ ใน e-BOXER รุ่นใหม่นี้มอเตอร์คือพระเอกให้ความเงียบและตอบสนองแบบรถ อี วี ส่วนเสียงบ็อกเซอร์จะโผล่มาเมื่อคุณกดคันเร่งแรงๆ ซึ่งเป็นการผสมที่ลงตัวอย่างเหลือเชื่ออัตราสิ้นเปลืองคาดว่าจะดีขึ้นมากจาก Forester e-BOXER เดิมราว สิบสี่ กิโลเมตร ลิตรรุ่นใหม่นี้ตั้งเป้าเกิน ยี่สิบ กิโลเมตร ลิตรมีลุ้นแซงยาริสครอสไฮบริดด้วยซ้ำการขับในเมืองแทบเป็น อี วี เงียบนุ่ม และแรงส่วนทางไกลได้เสถียรภาพจากจุดศูนย์ถ่วงต่ำของบ็อกเซอร์เหตุผลที่ซูบารุต้องจริงจังกับไฮบริดขนาดนี้ก็เพราะ การอยู่รอด กฎไอเสียในญี่ปุ่นและยุโรปกำลังเข้มขึ้นสำหรับค่ายเล็กการจับมือโตโยต้าคือหมากสำคัญและนี่คือไพ่ตายของซูบารุ นอกจากนี้ยังมีขุมพลังที่แฟนๆ รักเครื่องยนต์บ็อกเซอร์ หนึ่งจุดห้า ลิตร เอ็น เอ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้าพร้อมข่าวลือเกียร์ธรรมดา ห้า สปีด SUV AWD เกียร์มือในยุคนี้หายากมากแอร์ละมันแสดงให้เห็นว่าซูบารุยังไม่ทิ้งความสนุกในการขับดีไซน์ภายนอกดุดัน ฉลาดแข็งแกร่งกระจังหน้าหกเหลี่ยมใหญ่ขึ้นไฟหน้าเรียวคมด้านข้างกล้ามเนื้อชัดภายในยกระดับคุณภาพหน้าจอกว้างคอนโซลสไตล์คอกพิทเบาะนั่งสบายพื้นที่ใช้สอยดีเยี่ยมราคาคาดว่า รุ่นเบนซินเริ่ม สองจุดห้า ถึง สองจุดแปด ล้านเยน ส่วนไฮบริด สามจุดศูนย์ ถึง สามจุดสี่ ล้านเยนแพงแต่แลกกับความประหยัดความปลอดภัย เอ ดับเบิลยู ดี และความทนของระบบโตโยต้านี่อาจเป็นจุดเปลี่ยนประวัติศาสตร์ของซูบารุและในปี สองพันยี่สิบหก มันอาจเหมือนอุกกาบาตที่พุ่งชนตลาดคอมแพค SUV ของไทยอย่างจัง